ครับ สวัสดีครับ วันนี้ neezgadget ก็จะมารีวิวตัว DAC นะครับอ่าเป็น DAC ที่ใช้ชิปของ เอ เค เอ็ม นะครับ รุ่น สี่สี่เก้าสาม อี คิว นะครับ คู่นะครับ ก็อันนี้นะฮะคือชิป DAC นะครับ เอ เค เอ็ม สี่สี่เก้าสาม อี คิว นะครับ เป็น Duo DAC นั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้ชิปเนี่ยรองรับความละเอียดของเสียงที่ สามสิบสอง บิต สามร้อยแปดสิบสี่ เคเฮิรตซ์ นะครับ นอกจากนั้นนะครับชิป ยู เอส บี นะครับในส่วนนี้นะครับในภาครับ ยู เอส บี ก็ใช้ชิปของ Amanero นะครับ เป็นชิปที่ ถอดรหัสพวกไฟล์เสียงที่เป็น ดี เอส ดี ได้ถึง ห้าหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็พวกไฟล์ ดี เอส ดี ที่เป็น Native ก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะฮะมี heat sink ระบายความร้อนอยู่นะครับ ส่วนในส่วนของชิป Receiver นะครับ ในส่วนของพวก Coax Optic ต่างๆนะฮะก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นของ เอ เค เอ็ม นะครับ ชิปตัวนี้อาจจะมองยากนิดนึงนะเนื่องจากแสงเงา โอเค อ่า เห็นแล้วฮะ เอ เค เอ็ม นะครับ ตัว เอ เค สี่หนึ่งหนึ่งสาม วี เอฟ นะครับ ตัวนี้เป็นชิป Receiver นะครับ สำหรับบลูทูธนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นทีเด็ดของเจ้า DAC ตัวนี้เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธเวอร์ชันห้า นะครับ ชิปที่ใช้ก็คือตัว ซี เอส อาร์ แปดหกเจ็ดห้า นะครับ สามารถรองรับการถอดรหัสเสียงนะครับ aptX นะครับ HD ได้นะครับ แล้วก็เป็น LDAC ด้วยนะครับ ตัวนี้ มา <coughs> มาดูในส่วนของภาคอนาล็อกนะครับ ชิปอนาล็อกนะครับ เป็นชิป Op Amp นะครับของ Mood ศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ชิป Op Amp ของ Birnbaum นะครับ อีก สองตัวนะครับ เป็น Birnbaum โอ พี เอ นะครับ สองหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับเกรด เอ พี นะครับ สองตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชิป Op Amp เหมือนกันนะครับ ของค่าย เจ อาร์ ซี ของญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ลืมบอกไป ไอตัว Mood ศูนย์สอง เนี่ยก็ของญี่ปุ่นเหมือนกัน เจ อาร์ ซี นะครับ เหมือนกัน แล้วก็ Birnbaum สองตัวนี้เป็นค่ายของทางฝั่งอเมริกานะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาในส่วนของ เจ อาร์ ซี อันนี้นะครับ ก็อยู่ในส่วนของภาคหูฟังนะครับ แล้วก็มาดูตัว ตัว C นะครับ ก็คือตัวเก็บประจุนะฮะ ตัวดำๆตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นของ Elna Certify นะครับ ตัวดำตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ตัวออกสีแดงๆม่วงๆ ก็จะเป็น Silmic นะครับ แล้วก็ตัวชิปที่รอบ Op Amp นี้ก็จะเป็น อของ Wima นะครับ เป็นของแบรนด์เยอรมันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัว DAC ตัวนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตัว DAC ตัวนี้รีโมทนะครับควบคุมด้วยรีโมทที่ตัวรีโมทเป็นอลูมิเนียมก็ หรูหราทันสมัยนะครับ ในราคาที่เบาๆนะครับ เพียง แปดพัน เศษเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ